ครับสวัสดีครับหนุ่มแบ็คโฮตัดไม้มาอีกแล้วครับคราวนี้จะมาดูการตัดของแบ็คโฮ ดูคันเล็กๆกับต้นไม้ไซส์ขนาดใหญ่ๆสูง 20 เมตร ไม้หน้าน่าจะเป็นหน้า 6 ได้ 6 นิ้ว diameter ตัวเล็กแค่นี้ PC 70ไหวไหมไหวไหมมาดูกัน นะครับว่ามันจะไหวไหม นะดูต้นลักษณะต้นกับรถนี่ ใหญ่มากครับเข้าไป เขาจะทำยังไงดูนะครับ ต้นใหญ่ต้นใหญ่ขยับมาก่อน โอ้มีไม้ขวางเอาเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน เป็นไม้หน่อไม้หน่อคือไม้หลายตอนะครับ ผมนี่ต้องยืนห่างๆก่อน เพราะดูจากระยะนี่มันฟาดมาถึงผมได้ พื้นไม่สม่ำเสมอ รถตัวเล็ก ดู ริกิ่งเรียบร้อย เรียบร้อย การเรียงกองเขาจะเรียงยังไงนะพื้นที่ร่องดูแปลงนี้รกรก โคตรรกไม่ใช่รกธรรมดาแล้วมีร่องเห็นไหมมีร่องตรงกลางแปลง การตัดนี่ ค่อนข้างยากนะครับต้องฝีมือจริงๆดูนะ ไม้ตอนี่ทำเขียงได้ครับบางตอใช่ไหมใหญ่ ความถี่หินเยอะ ที ระวังทั้งหินระวังดู ต้นใหญ่ล้มมาแล้วโอ้โห ปั๊บปั๊บโอ้โหแม่งสุดยอด ดูแล้วท่อนบักเอฟนะครับดู ตัดไปแล้วตัดไปแล้ว ใหญ่แค่ไหนก็ตัดได้อยู่ที่เทคนิค ไม่ครับไม่ครับอยู่ที่เทคนิค ที่ดูถ้าเป็นคนนี่มันเมื่อไหร่มันจะเสร็จกันต้นหนึ่ง กว่าจะลากมาได้ นะยกจากตรงนู้นมาตรงนี้ การจัดเรียงเสร็จทีเดียว เนี่ย เก็บได้เขาเก็บไม้มาตรงไหนเก็บมาหั่นได้ไม้รกรกแค่ไหนก็ตัดได้ นะ อยู่ที่ฝีมือคนตัดนะรกแค่ไหนก็ตัดได้ ยาวนะมันมายาว นะต้องดึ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 งเรื่อย นะ กิ่งก็ถูกเลี้ยวไป ไม้มันคดคดมันก็จะลิยากสักหน่อย ต้องใช้เทคนิค นี่ก็ตัดคู่กันสองคัน ถ้ามองดูแปลงเห็นไหม แปลงมันจะโอ้โห มันเหมือนไม่ได้ถูกเขาเรียกว่าถูกอะไรถูกดูแลนี่ดูต้นนี้ต้นใหญ่ต้นนะดู จะล้มมาทางไหนนะล้มทางผมหรือเปล่าผมต้องหลบก่อน ใหญ่มากอ่ะทำเขียงได้คน เขาตัดหลายรอบ อ้าวล้มแล้วล้มแล้ว โอ้งดงามงดงามงดงามหมดจด ใหญ่มากเลยไม้ต้น หน้าหก อีกคันก็ตัดมุมนี้ครับอันนี้จะต้องห่างกันหน่อย ฟาดกันได้ล้มฟาดกันได้ นี่ครับดู โคตรตอ เห็นไหม ตอ ตัดยาก มีทั้ง รกมีทั้งหิน คันก็ฝั่งนี้ เดินคู่กันไป แล้วมีทีมรถไถนะ นี่รถไถเขาจะคอยงับงับงับ งับเพื่อ จะออกมาขึ้นรถบรรทุกข้างนอกก็มีรถไถคันหนึ่งมีเป็นแบบคีบไม้ นะคีบไม้ ไม้ขึ้นรถบรรทุก คีบขึ้นบรรทุก ไถทอยก็จะทอยไปทอยงับไม้ออกมา รถแปลงนี้ก็จะอยู่ข้างนอกได้อย่างเดียว หมดสิทธิ์เข้าแปลง มันเข้าไม่ได้อยู่แล้วดูลักษณะร่องนะครับ ร่องลึก ร่องลึกแล้วก็ไอ้ที่ไม่ใช่ร่องก็แค่แมคโครเดิน แมคโครเดินนี่ก็ต้องเหยียบไม้ไม่มีทางเดินเหยียบไม้เดินเอา ยากแค่ไหนก็ตัดได้ และเร็วด้วยครับ ครับเมืองไทยต่อไปก็ต้องใช้แบบนี้แหละครับ คนก็จะเข้าเมืองกันไปมากขึ้น ไม่มีใครอยากมาตัดไม้ในป่านอนในป่านะครับ ตัดไม้ก็อยู่บนแมคโครแอร์เย็นสบาย ดีกว่านะก็จบคลิปวันนี้เท่านี้นะครับ วันหลังจะนำเสนอใหม่เกี่ยวกับหัวตัดนะครับ